กรุณาสมัครสมาชิก Auto Review Hub และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกยินดีต้อนรับสู่ Auto Review Hub ช่องรีวิวรถ ที่จะพาคุณไปรู้จักรถรุ่นใหม่วิเคราะห์สมรรถนะสเปค และฟีเจอร์อย่างละเอียด เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นวิดีโอนี้เราจะพาไปดู Mitsubishi J5 2026 รถออฟโรดรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยียุคใหม่อย่างลงตัว Mitsubishi J5 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย และความแข็งแกร่ง ตัวรถมีรูปทรงเหลี่ยมสไตล์ออฟโรดแท้โครงสร้างดูบึกบึนสูงจากพื้น และให้ความรู้สึก พร้อมลุยทุกเส้นทางด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงกลมที่สื่อถึงเอกลักษณ์ดั้งเดิมกันชนหน้าแข็งแรง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทางทุรกันดาร ด้านข้างของตัวรถแสดงให้เห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย พร้อมยางออฟโรด ช่วยเพิ่มการยึดเกาะพื้นผิวตัวถังมีระยะสั้นหน้าหลังช่วยให้มุมไต่ และมุมจับทำได้ดีขึ้น ส่วนด้านหลังเน้นความเรียบง่ายแต่แข็งแรง พร้อมพื้นที่บรรทุกที่ใช้งานได้หลากหลาย ในเรื่องเครื่องยนต์ Mitsubishi J5 2026 คาดว่าจะมีตัวเลือกหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้พลังและความลื่นไหลในการขับทางเมือง รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลที่เด่น ด้านแรงบิดเหมาะสำหรับทางลุย และการลากจูงบางตลาดอาจมีรุ่นไฮบริดเพื่อประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษ ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ปรับโหมดได้ตามสภาพถนน สมรรถนะออฟโรดคือจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้โครงสร้างแบบแชสซีแข็งแรงรองรับการใช้งานหนักระบบช่วยเหลือเช่นล็อกดิฟเฟอเรนเชียลระบบช่วยลงทางชัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้การขับขี่ปลอดภัย และควบคุมได้ดีระบบการสะเทือนถูกปรับให้นุ่มขึ้นบนทางเรียบแต่ยังมั่นคงเมื่อลุยทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารผสมผสานความดิบแบบออฟโรดกับความสะดวกสบายสมัยใหม่ แผงคอนโซลใช้งานง่ายวัสดุแข็งแรงแต่เสริมความพรีเมียม ด้วยรายละเอียดที่ประณีตหน้าจอกลางขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและคำสั่งเสียงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่ และสถานะออฟโรดอย่างชัดเจน เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระนั่งสบายในการเดินทางไกลพื้นที่ภายในกว้างเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวเบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่ใส่สัมภาระอุปกรณ์แคมปิ้งหรือของใช้ต่างๆ ด้านความปลอดภัย Mitsubishi J5 2026 คาดว่าจะมาพร้อมถุงลมหลายตำแหน่งระบบ ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงเช่น เตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติกล้องรอบคันเพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทาง โดยรวม Mitsubishi Jeep J5 2026 คือรถออฟโรดที่รวมความคลาสสิกความทันสมัย และการใช้งานจริงไว้ ในคันเดียวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถลุยที่ใช้ได้ทุกวันกรุณาสมัครสมาชิก Auto Review Hub และติดตามวิดีโอรีวิวรถใหม่ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาคุณภาพในตอนต่อไป